ผู้ที่ยังมี อุปนิสัยปัจจัยมีอยู่มากอยู่ในจำนวนสัตว์โลกที่มากแสนมากนั่นแหละ แต่ผู้มีอุปนิสัยปัจจัยยังมีอยู่คือจึงสอนไว้ทำประเภท ต่างๆที่สอนไว้เพื่อให้สัตว์โลกทั้งหลายดู ท่านทั้งหลายถ้า ท่านยังเห็นว่าตัวเป็นคนสำคัญและเราก็รับรองตัว มาตลอดตั้งแต่วันเกิด รับรองเราเป็นผู้ รับดีรับชั่วในตัวของเราเองที่ทำขึ้นมา ไม่มีใครจะมารับแทนได้ให้เชื่อจุดนี้แล้วให้พยายามนะ อย่าดีดอย่าดิ้นไปตามกิเลสตัณหาซึ่งมันหลอกลวงทั้งนั้นละ กิเลสคือตัวหลอกลวงเราบอกว่าทั้งนั้นเลย ทำเป็นธรรมชาติที่จริง แน่นอน เช่นเดียวกันเสมอกันเลย ทำจริงล้วนๆกิเลสปลอมล้วนๆที่ทำมาชะล้างสิ่งที่จอมปลอมให้เห็นของจริงขึ้นมาผู้นี้จะพึ่งตัวเองได้แล้วเพราะกรรมดีของตัวเองพาให้เป็นที่พึ่งนะ ก็เป็นไปได้เลย นี่ขอให้พระนายได้พิจารณานะเรานี่กราบพระพุทธเจ้าอย่างราบมาแล้วได้55 ปี เรากราบเราไม่เคยคาดเคยเห็นเคยคิดว่ามันจะรู้จะเห็นขึ้นมาเวลามันผางขึ้นมานี่ กิเลสเท่านั้นแหละมันปิดไว้หนาบางมากน้อยมันจะปิดไว้ไม่เห็น ถ้าบางลงไปก็เป็นมัวมัว บางลงไป พอจ้าขึ้นมาแล้วหมดเลยกิเลสขาดสะบั้นลงไปหมดจิตจ้าไปนี้กราบพระพุทธเจ้าทันทีเลยพระองค์แสดงไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เรามารู้มาเห็นก็มาตามสายทางสายธรรมที่ท่านสอนไว้แล้ว เราจึงได้มารู้มาเห็นอย่างนี้เพราะเราปฏิบัติตามทางท่านมา ก็มาถึงที่จุดนี้ถึงจุดที่ควรมันจะรู้เต็มภูมิ ใครประมาทกันไม่ได้นะ ไม่ว่าหญิงว่าชายจิตใจนี้ไม่มีเพศมีวัยนะ นิสัยวาสนาบุญกรรมอยู่กับที่หัวใจไม่อยู่กับคำว่าเพศหญิงเพศชายนะอยู่กับหัวใจ ตกนรกบกไม่ได้ทั้งหญิงทั้งชายถ้าทำชั่วลงไป ทำดีก็ขึ้นนะ สวรรค์ชั้นพรหมพ้นจากทุกข์ไปได้เหมือนกันหมดทั้งหญิงทั้งชายเพราะจิตนี้ไม่มีเพศ เป็นธรรมชาติที่ไม่ตายไม่ฉิบหาย ออกจากภพนี้เข้าภพนั่นท่านจะเรียกว่าจิตนี่คือนักท่องเที่ยว มันท่องเที่ยวอยู่ไม่อยู่ไม่ถอยอย่างนี้แหละท่องเที่ยวไปด้วยแบบหลับหูหลับตาไปเลย นี่เราเกิดมาได้พบพุทธศาสนาเรียกว่าเลิศเลอสุดยอดแล้วนะ อย่าเหยียบย่ำทำลายวาสนาของตนที่มีมามากน้อยให้สร้างให้สั่งสมขึ้นส่งเสริมขึ้นให้ดีนะ นี่เรายอมรับพระพุทธเจ้าแล้วยอมรับทุกอย่างเลย หาที่ข้ามไม่ได้เวลาปฏิบัติภายในใจ นี่ ถึงเวลาที่รู้แล้วอะไรปิดไม่อยู่นะ มีกิเลสเท่านั้นปิดพอกิเลสขาดสะบั้นลงไปมันจ้าเต็มภูมิของตัวเอง เต็มนิสัยวาสนาของตัวเองที่จะควรรู้หนักเบามากน้อยเพียงไรกว้างขวางลึกซึ้งขนาดไหนมันจะเต็มภูมิของตัวเองแต่ละลายลายปิดไม่อยู่ นั่นแล้วสุดท้ายก็มารวมมาเป็นพยานของพระเจ้าได้อย่าง 100% นั่นตาอย่างนั้นนะ นี่ก็ได้ยอมรับทุกอย่างเต็มหัวใจโดยไม่คาดไม่ฝัน ที่พระพุทธเจ้าบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลก นิพพานตลอดถึงเปรตผีประเภทต่างๆมีบ้างพระพุทธเจ้าว่ามียอมรับเลย